ได้แบบนี้ไม่คิด เออเราต้องมั่นใจในตัวเองไง <laughs> ไม่อ่ะหนูช้า
ไม่ใช่ไม่คิดไม่ใช่ไม่ขอไม่ใช่ว่าฉันนั้นอยากอยู่คนเดียวเสมอไร ไม่ใช่ไม่หวังไม่ใช่ไม่ฝันไม่ใช่ว่าฉันนั้นเป็นแค่คนที่ไม่มีหัวใจ
ๆอืมเราไม่ต้องเผื่อเพราะว่าเราดูดีทุกองศาไง นี่ พี่ๆอย่าปวดหัวนะ คือการปวดหัวเป็นสิ่งที่ไม่ดี ปวดหัวเราจะกินข้าวไม่อร่อย นอนหลับไม่เพียงพอ เรา การที่เราปวดหัวคือ เรามีเรื่องให้คิดมาก เรา กินยาต้องกินยาแล้วพักผ่อน เพื่อที่มันจะได้หายปวดหัว เฮ้ย ทุกคนโทษนะผู้ชายจีบ ผู้ชายมาจีบทำไงดี
ฝันที่ดีคือฝันถึงแพมอะไม่ให้ฝันแพมเต้นต่อ เป็นไงเป็นไง สวยอะขอบคุณครับ ขอบคุณครับผม เขินอะ เป็นไงหนูแบบ เป็นไงเออ สวัสดีค่ะ อันนี้วันนี้พี่แพมไม่อยู่นะคะ วันนี้แบบว่า หนูมาไลฟ์แทนพี่แพมนะคะพอดีพี่แพมแบบไม่ว่าง ว่าไงคะสวัสดีค่ะ พี่คะสวัสดีค่ะหนูก็เป็นวีเจใหม่นะคะก็ ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ
ทำยังไงเพื่อให้เธอมา ก่อนที่ใครจะคว้า ไป
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณนะครับที่วันนี้ก็ที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับก็เดี๋ยวเราไว้เดี๋ยวลงที่เราไปถ่ายรูปกันได้นะครับผมก็ เดี๋ยวเพลงต่อไปครับ เป็น จบแล้วหนูอ่านไอโฟน20อยู่ หนูอ่านไอโฟน120อยู่เมื่อกี้ ช่วงนี้หนูหล่อ handsome all the time จะเติมไฟให้ถึง300เพื่อจะไปรับ iPhone รอดูพี่ๆรอดู ขอ หนูปรับแบบเนี้ย น้ำเงินเลย